สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโครงการส่งเสริมอาชีพกันก่อนนะคะ ว่าเรามีบริการอะไรช่วยเหลือสนับสนุนด้านไหนบ้าง องค์การ Friends International ซึ่งจดทะเบียนภายใต้กระทรวงแรงงาน เพื่อดำเนินกิจกรรมในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย โดยหนึ่งในโครงการขององค์การ Friends International คือ โครงการส่งเสริมอาชีพ หรือ Future Project ที่ให้บริการด้านการสนับสนุนด้านการทำงานและประกอบธุรกิจขนาดย่อม โดยกลุ่มเป้าหมายของโครงการส่งเสริมอาชีพได้แก่ น้องๆเยาวชน รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่วัยใส ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี และผู้ปกครองที่มีเด็กอยู่ในความดูแล โดยเรามีพื้นที่ให้บริการหลักๆ อาทิเช่น ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พื้นที่เมืองพัทยาและเทศบาลเมืองหนองปรือจังหวัดชลบุรี พื้นที่อำเภอเมือง อำเภอสารภี อำเภอแม่อาย และอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยโครงการส่งเสริมอาชีพจะให้การอบรมเตรียมความพร้อมก่อนการทำงาน ให้การสนับสนุนส่งต่อเยาวชนและผู้ปกครอง ได้เข้าฝึกทักษะอาชีพเฉพาะด้านตามความถนัดและความสนใจ สนับสนุนและส่งต่อน้องๆเยาวชนและผู้ปกครอง ให้ได้เข้าทำงานกับบริษัทที่สนใจ โดยเรามีเครือข่ายแหล่งงานมากกว่า เจ็ดสิบห้า แห่งในพื้นที่ต่างๆ ที่จะสามารถจับคู่ความสนใจและความต้องการของน้องๆ นอกจากนี้หากน้องๆเยาวชนอยากที่จะทำธุรกิจขนาดเล็กของตัวเอง เรายังช่วยน้องๆเตรียมความพร้อมด้วยเช่นกัน อาทิเช่น การประเมินธุรกิจ การวางแผนการตลาด จะขายอะไร ที่ไหน ยังไง รวมถึงการพัฒนาธุรกิจเป็นต้น และยังสนับสนุนวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆ ในการประกอบธุรกิจตามความเหมาะสม ให้กับน้องๆเยาวชนและผู้ปกครองที่สนใจอยากทำธุรกิจขนาดย่อม หลังจากได้รับการสนับสนุนด้านการฝึกอาชีพ การส่งเข้าทำงาน หรือแม้แต่การทำธุรกิจขนาดย่อมแล้ว ทางพี่ๆจากองค์การ Friends International จะยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆเยาวชนและผู้ปกครองต่อ เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปี เพื่อให้แน่ใจว่าน้องๆมีรายได้ที่สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ หากน้องๆเยาวชนหรือผู้ปกครองท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อมาพูดคุยในรายละเอียดเพิ่มเติม ตามรายละเอียดที่ขึ้นให้ได้เลยค่ะ